สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง JN Fishing Store นะคะ วันนี้เหน่งมีหน้าไม้นะคะ ตัวนี้สวยๆเลยนะ ตัวนี้เป็นงานพานท้ายไม้สักนะ ตัวนี้เป็นทรงมือสอดนะ ตัวนี้จะมีชื่อรุ่นว่า S8 นะคะ ตัวนี้นะ มีทั้ง 1 ระบบและ 2 ระบบเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไม้สักสวยๆฉลุลายแบบนี้สวยๆเลยนะคะ ตัวนี้เป็นไกกล่องสแตนเลสแบบมีเซฟอย่างดีนะคะ ตัวนี้นะนี่เลยแข็งแรงนะคะ มาพร้อมกับปีกสแตนเลสความกว้างอยู่ที่ 50 เซนกันเลยนะคะ ตัวนี้ปกติตัวนี้รางเดิมจะเป็นสีเงินนะคะ รางเดิมจะเป็นสีเงิน ตัวนี้ชุดแถม 2 ระบบนะคะ ก็จะได้เป็นท่อพร้อมสาย PE ขนาดความยาว 50 ปอนด์ความยาว 50 เมตร 1 ม้วนนะคะ ตัวนี้แล้วก็เป็นได้ ลูกเหล็กขนาด 4 มิลนะคะ30 ลูกนะคะ แล้วก็ชุดยางนะคะ ชุดยางจะมี2งานนะ มีงาน 1 ระบบแล้วก็ 2 ระบบนะคะ แล้วก็มีลูกดอกขนาด 35 เซนนะคะ เป็น2เงี้ยงเป็นลูกดอกไกลกล่องนะคะ ราคาอยู่ที่ 1,499 บาทนะลูกค้า 1,499 บาท ส่งฟรีมีเก็บปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะ ถ้ากรณีลูกค้าอยากเปลี่ยนรางเป็นจากสีเงินเป็นสีดำนะคะ ตัวนี้เพิ่ม 100 บาทก็จะเป็น 1,599 บาทนะตัวนี้นะ งานสวยๆแบบนี้นะคะ ส่งฟรีมีเก็บปลายทางทุกบ้านทุกออเดอร์นะคะนะคนไหนสนใจนะ สามารถ ทักแชทหรือคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้ส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยจ้า